เรื่อง เรียกผีขึ้นรถ ย้อนไปเมื่อปลายปี สองห้าสี่ศูนย์ ตอนนั้นป้อมอายุ สิบสี่ เย็นวันหนึ่ง แม่ของป้อมมาบอกเขาว่าพรุ่งนี้ทุกคนต้องเดินทางไปร่วมงานศพญาติที่ต่างจังหวัด เพราะญาติคนที่เสียชีวิต เป็นน้องสาวแท้ๆของยายนั่นเอง ทำให้ทั้งพ่อและแม่ต้องลางานเพื่อไปร่วมงานศพที่ราชบุรี ส่วนป้อม ตอนนั้นเป็นช่วงปิดเทอมของเขาพอดี วันที่เดินทาง พ่อก็ขับรถกระบะไปเอง เพราะจะต้องนำรถไปช่วยขนของที่จะใช้จัดงานศพด้วย พ่อกับแม่เลือกออกเดินทางในช่วงบ่าย เพื่อให้ไปทันรดน้ำศพยายด้วย ซึ่งครอบครัวของป้อมจะไปนอนค้างบ้านลุงจนกว่างานเผาศพยายจะเสร็จ ซึ่งพอพ่อขับรถไปถึงวัด ป้อมก็เห็นว่า ญาติญาติและชาวบ้านก็มาร่วมงานที่วัดกันเยอะพอสมควร เพราะยายเป็นคนเก่าคนแก่ จึงมีคนรู้จักและนับถือเยอะ แถมลูกชายของยายทั้งสองคนก็เป็นข้าราชการในจังหวัดด้วย คนโตชื่อลุงพล เป็นครูอยู่ที่โรงเรียนประจำจังหวัด ส่วนอีกคนหนึ่งชื่อลุงพันธ์ แกทำงานอยู่เทศบาล จึงทำให้มีชาวบ้านมาร่วมแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมาก พอไปถึงป้อมก็เดินตามพ่อแม่เข้าไปในงาน พร้อมทั้งยกมือไหว้ญาติญาติ จากนั้นเขาก็ขอตัวไปเล่นกับลูกพี่ลูกน้อง ซึ่งเป็นลูกๆของญาติญาตินั่นเอง จนประมาณสี่โมงเย็นก็มีพระสงฆ์มาดำเนินพิธีรดน้ำศพ ซึ่งป้อมก็ไปยืนดูด้วย เขามองเห็นร่างไร้ลมหายใจของยายอย่างชัดเจน ป้อมก็เห็นว่ายายยังเหมือนคนที่นอนหลับไปเฉยๆ เพราะสภาพศพยังไม่บวม ไม่คล้ำ เลยไม่น่ากลัวเท่าไหร่ และหลังจากที่ญาติญาติบรรจุศพยายลงในโลงแล้ว ก็พากันยกขึ้นไว้บนแท่นเรียบร้อย ทุกคนก็แยกย้ายกันไปนั่งเป็นกลุ่มๆ ทั้งข้างในและนอกศาลา แล้วก็มีกลุ่มคนแก่ที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับยายมาร่วมงานด้วย ผู้ใหญ่บางคนก็ไปหิ้วเบียร์จากร้านของชำมาตั้งวงกันที่ท้ายรถกระบะของพ่อด้วย ซึ่งรถของพ่อจอดอยู่ตรงข้ามศาลา ส่วนท้ายกระบะหันเข้าไปในมุมมืดข้างศาลา ซึ่งแน่นอนว่าห้ามดื่มเหล้าในวัด แต่ในต่างจังหวัดบางวัดก็ไม่ค่อยเข้มงวดมากเท่าไหร่ สักพักก็มีลุงคนหนึ่งมาตามพ่อของป้อมไปดื่มด้วยกัน แต่พ่อก็ปฏิเสธไป เพราะว่าหลังเสร็จงานต้องขับรถกลับไปที่บ้านลุงพันธ์ แต่พ่อก็ตามไปนั่งคุยกับผู้ใหญ่ในวง ประมาณสองทุ่มกว่า พระก็สวดจบ แขกที่มาร่วมงานต่างก็ทยอยขอตัวกลับบ้าน ก็เหลือแต่ญาติญาติและแขกที่สนิทกันบางส่วนที่ยังอยู่กันล้างถ้วยล้างจาน ส่วนลูกของยายทั้งลุงพลและลุงพันธ์ทั้งคู่ก็พากันมานั่งคุยเพื่อเตรียมงานในวันพรุ่งนี้ จนประมาณสามทุ่มลุงพันธ์ก็เดินไปร่วมวงดื่มด้วยพร้อมกับบอกพ่อของป้อมว่า ให้ป้อมกับแม่กลับไปนอนที่บ้านก่อนให้พ่อนั่งอยู่ต่อแล้วค่อยขับรถกลับไปพร้อมแก แต่ด้วยความที่ป้อมเป็นคนติดพ่อป้อมเลยขออยู่กับพ่อที่วัดต่อเพื่อที่จะกลับพร้อมพ่อ ซึ่งทั้งพ่อและแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรและตกลงตามนั้น หลังจากที่พูดคุยกันเสร็จแม่และลุงพลพร้อมกับเมียของแกก็กลับบ้านกันไปก่อนส่วนพวกขี้เมาก็นั่งดื่มอยู่ท้ายรถเป็นเพื่อนศพไปสักพักก่อนกลับไปลุงพลก็แซวว่าไอ้พันมึงอย่าลืมเรียกแม่กลับบ้านด้วยนะเว้ยพูดจบแกก็เดินไปขึ้นรถแล้วขับกลับบ้านไป ส่วนลุงพันและพ่อก็นั่งดื่มกับพรรคพวกไปต่อจนห้าทุ่มลุงพันเลยชวนกลับพ่อของป้อมที่ดื่มน้อยมากก็เป็นคนขับพ่อเดินไปสตาร์ทรถและเรียกลุงพันให้มานั่งข้างหน้าแต่แกบอกว่า แกจะนั่งท้ายกระบะกับเพื่อนๆเพราะข้างหลังยังมีเบียร์เหลือนิดหน่อยแกกะว่าจะนั่งดื่มให้หมดไประหว่างทาง พอพูดจบ ลุงพันก็ปีนขึ้นไปนั่งกระบะด้านในก่อนใครเพื่อนจากนั้นแกก็จัดแจงหาที่นั่งให้เพื่อนๆแล้วก็ตะโกนเรียกเพื่อนๆขึ้นมาแต่เพื่อนๆก็พากันเมาได้ที่ต่างคนก็ต่างเอาแต่ฝอยจึงไม่มีใครสนใจที่ลุงพันเรียก จนลุงพันรอนานแล้วเพื่อนๆก็ยังไม่ตามขึ้นรถมาแกเลยหงุดหงิดแล้วตะโกนว่า พวกมึงทั้งหมดขึ้นมากันให้หมดแล้วกลับพร้อมกันทั้งหมดนี่แหละ พอสิ้นเสียงลุงพัน เพื่อนๆก็ทยอยขึ้นกระบะหลังตามมาจนพ่อของป้อมเช็คดีว่าทุกคน ขึ้นรถและนั่งกันเรียบร้อยแล้วพ่อจึงไปปิดท้ายกระบะและขับรถออกจากวัดทันที ตอนนั้นป้อมก็รู้สึกง่วงมากด้วยความเหนื่อยป้อมเลยนอนหลับอยู่เบาะข้างๆ พอพ่อขับรถออกไปจากวัดได้สักพักป้อมก็ตื่นขึ้นมาเพราะปวดฉี่เขาจึงบอกให้พ่อจอดข้างทาง พ่อจึงหาที่มืดๆแล้วจอดรถให้ จากนั้นพ่อก็เดินไปเป็นเพื่อนป้อมเพื่อพาป้อมไปฉี่ตอนนั้นทั้งสองข้างทางมืดสนิทไม่มีบ้านคนแม้แต่น้อยมีแสงจากไฟรถเท่านั้นพอลุงพันและเพื่อนเห็นว่าป้อมลงไปฉี่ทุกคนก็ขอลงมาฉี่ด้วย ป้อมฉี่เสร็จก่อนเขาเลยกลับขึ้นมานั่งรถรอพ่อในตอนนั้นเขามองไปที่กระบะหลังเพราะเห็นว่ามีคนนั่งอยู่สี่ห้าคนสักพักพ่อของป้อมก็ฉี่เสร็จและกลับมานั่งที่เบาะคนขับเหมือนเดิม แล้วลุงพันและเพื่อนๆก็กลับขึ้นมานั่งบนกระบะท้ายรถป้อมจึงมองกระจกหลังเพื่อเช็คว่าทุกคนขึ้นมาหมดหรือยังแต่คราวนี้ ป้อมมองเห็นแค่ลุงพันและเพื่อนอีกสามคน ด้วยความสงสัยป้อมจึงถามพ่อว่าเพื่อนลุงพันขึ้นมากี่คนนะพ่อพ่อก็ตอบว่ามากันสามคนรวมลุงด้วยก็เป็นสี่ให้ป้อมช่วยดูให้ครบ ป้อมจึงทำหน้าสงสัยแล้วบอกกับพ่อว่าเมื่อกี้ตอนที่ผมกลับมาก็เห็นว่ามีคนนั่งอยู่บนรถห้าคน แต่ตอนนี้ไม่เห็นแล้วครับ พ่อจึงบอกว่า สงสัยจะตาฝาดเพราะมันมืดมาก พอเห็นว่าท้ายกระบะมีคนขึ้นครบสี่คนแล้ว พ่อจึงออกรถและขับรถต่อไป จนอีกไม่กี่กิโลก็ใกล้จะถึงบ้านแล้ว มีอยู่จังหวะหนึ่ง ตอนที่พ่อของป้อมขับรถอยู่ แกก็เหลือบไปมองกระจกหลัง แล้วสักพักพ่อก็หันหน้ากลับมา แล้วมองหน้าป้อม จากนั้นพ่อก็เหยียบรถเร็วขึ้น และขับเร็วจนน่าผิดสังเกต เพราะปกติพ่อไม่ใช่คนขับรถเร็ว ยิ่งถนนมืดๆ และไม่ชำนาญทางด้วยแล้ว พ่อก็ไม่น่าจะขับเร็วแบบนี้ ป้อมจึงถามไปว่าพ่อรีบอะไรหรือเปล่า พ่อก็ได้แต่ส่ายหัว แต่ก็ยังขับเร็วอยู่จนไปถึงบ้าน พอจอดรถเสร็จ พ่อก็อ้อมไปเปิดท้ายรถกระบะ เพื่อให้ลุงพันธ์และเพื่อนๆของแกลงมา พอเปิดประตูท้ายรถออก พ่อก็มองที่ท้ายกระบะด้วยสายตาแปลกๆ เพื่อนของลุงพันธ์พอลงมาจากรถได้ ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันกลับบ้าน ลุงพันธ์จึงชวนพ่อและป้อมเข้าไปพักผ่อนในบ้าน ซึ่งตอนนั้นป้อมก็สังเกตเห็นว่าพ่อมีท่าทีแปลกๆ แต่เขาก็ไม่ได้ถามอะไร พอเข้าไปในบ้านได้ ก็เห็นว่าแม่และลุงพลและเมียของลุงพลกำลังนั่งดูทีวีและคุยกันอยู่ที่ห้องรับแขก พ่อของป้อมก็รีบชวนแม่ขึ้นห้องนอนทันที โดยบอกว่าเดี๋ยวจะขึ้นไปนอนก่อน เพราะพรุ่งนี้ยังมีธุระทำอีกเยอะ แม่ก็ทำหน้าแบบงงๆ เพราะแม่ไม่รู้ว่าธุระที่พ่อว่ามันคืออะไร ป้อมจึงได้เดินตามพ่อแม่ขึ้นห้อง อาบน้ำและก็เข้านอน พอเช้าตื่นมา ทุกคนก็มานั่งรวมตัวกันกินข้าวเช้าด้วยกัน พ่อจึงเริ่มเล่าให้ทุกคนฟังว่าเมื่อคืน ตอนที่ขับรถมาเกือบถึงบ้าน พ่อมองกระจกหลัง แล้วก็เห็นว่ามีคนนั่งอยู่เต็มกระบะเลย แต่ไม่ใช่พี่พันธ์กับเพื่อน เพราะคนที่นั่งอยู่ หน้าตาดำปี เสื้อผ้าเก่าโทรม พอพ่อเห็นแบบนั้น แกกลัวมาก แกเลยรีบเหยียบคันเร่งให้กลับมาถึงบ้านให้ไวที่สุด พอพ่อพูดจบ ลุงพลก็บอกว่า ถึงว่าเมื่อคืนตอนที่แกขึ้นห้องนอนไปแล้ว แกเปิดม่านมองมาว่าล็อกประตูดีหรือยัง แต่แกกลับเห็นว่ามีคนนั่งอยู่ที่ท้ายกระบะ ตอนแรกก็คิดว่าตาฝาด เพราะเพ่งมองดูอีกที ก็ไม่เห็นแล้ว จึงทำให้คนในบ้านปรึกษากันถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ก่อนที่พ่อของป้อมจะนึกได้ว่า ก่อนที่จะขับรถออกมาจากวัด ลุงพันธ์แกตะโกนเรียกให้ทุกคนขึ้นรถ โดยที่ไม่ได้เอ่ยชื่อใคร หรือนั่นอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้วิญญาณจากที่วัดตามกลับบ้านมาด้วย พอทุกคนสรุปได้แบบนั้น ญาติญาติต่างตกลงกันว่า วันนี้จะออกไปวัดเร็วหน่อย เพื่อให้หลวงพ่อที่วัดทำพิธีเรียกวิญญาณกลับไปด้วย วันนั้นทุกคนเลยต้องพากันไปที่วัดเร็วหน่อย และพอไปถึงวัดพ่อของป้อมก็ขับรถคันเดิมไปจอดที่หน้ากุฏิเจ้าอาวาส ลุงพลพาพ่อเดินเข้าไปในกุฏิไม่นาน ทั้งคู่ก็เดินกลับมาพร้อมกับพระเจ้าอาวาส ทันทีที่เจ้าอาวาสเห็น ท่านก็หันมาบอกกับพ่อว่า โอ้โห อยู่กันเต็มท้ายรถเลยนะโยม แต่ไม่ต้องกลัว เขาไม่ได้ไปทำร้ายใคร แค่มีคนเรียกเขาไป เขาก็เลยตามไปด้วยเท่านั้น เดี๋ยวอาตมาทำพิธีให้ จากนั้นหลวงพ่อก็กลับเข้าไปในกุฏิแล้วหยิบย่ามออกมาด้วย แล้วพระก็ตรงไปที่รถ แล้วใช้มือของท่านแตะที่หน้ารถเบาๆ พร้อมกับบริกรรมคาถาอะไรสักอย่าง แล้วท่านก็เอาขี้ผึ้งไปเจิมที่หน้ารถ แล้วก็หันมาบอกพ่อกับลุงพลว่า เสร็จแล้วนะโยม คราวหน้าคราวหลัง จะเรียกใครขึ้นรถ ก็ให้ระบุชื่อด้วย พอจบเรื่องรถเสร็จทุกคนก็ไปกันที่ศาลา เพื่อร่วมฟังสวดศพของยาย และคืนนั้น หลังเสร็จจากงานศพยาย พ่อของป้อม ก็บอกกับลุงพันธ์ว่า คืนนี้ถ้าใครจะดื่ม ก็กลับไปดื่มที่บ้านเถอะ ถ้าต้องมาเจออะไรแบบเมื่อคืนอีก ผมไม่ไหวจริงๆ พอได้ฟังแบบนั้น ลุงพันธ์แกก็ยิ้มแย่ๆ และตอบว่า คืนนี้ไม่ให้ใครกินแล้ว ดีนะ ที่เมื่อคืนแกมองไม่เห็น ไม่งั้นแกต้องกระโดดลงจากรถแน่ หลังจากงานสวดศพของยาย ลุงพันธ์แกก็ไม่เคยเรียกใครขึ้นรถอีกเลย